โครงงานที่เลือกคือเครื่องดูดฝุ่นไม่ใช้ไฟฟ้า หนึ่ง ระบุปัญหา Problem Identification เพื่อทำความเข้าใจปัญหาหรือความต้องการ สอง รวบรวมข้อมูลและแนวคิด Information Search เพื่อหาแนวทางการแก้ไข สาม ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา Solution Design เพื่อสร้างสรรค์แนวทางแก้ไข สี่ วางแผนและดำเนินการ Planning and Development เพื่อสร้างชิ้นงานหรือวิธีการ ห้า ทดสอบประเมินผลและปรับปรุงแก้ไข Testing Evaluation and Improvement เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด หก นำเสนอผลงาน Presentation เพื่อสื่อสารแนวคิดและผลลัพธ์ให้ผู้อื่นเข้าใจ เนื่องจากในปัจจุบันผู้คนที่ใช้เครื่องดูดฝุ่นที่ใช้ไฟฟ้ามีปัญหาตั้งแต่ปัญหาเล็กๆไปจนปัญหาใหญ่ เช่นเครื่องดูดฝุ่นเปิดไม่ติด บางครั้งอาจเกิดอันตรายเนื่องจากการใช้ไฟฟ้า อาจส่งผลเสียต่อร่างกายและผู้จัดทำเห็นว่าในครอบครัวผู้ปกครองมักจะให้เด็กๆทำงานบ้านด้วยตัวเอง ซึ่งอันตรายสามารถเกิดได้เสมอไม่เหมาะสำหรับเด็กอย่างมากจึงจัดทำโครงงานนี้ขึ้นมา
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเครื่องดูดฝุ่นไม่ใช้ไฟฟ้าครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยครับ
ขั้นตอนที่ สี่ วางแผนและดำเนินการแก้ไขปัญหากำหนดเวลาในการทำงาน หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ทำตามขั้นตอนที่ได้ออกแบบไว้ ผลการประเมินพบว่าพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ที่บ้านมีความสุขในการทำความสะอาดบ้านมากขึ้น และชิ้นงานนี้สามารถใช้ได้จริงในสถานการณ์คับขัน และยังมีความปลอดภัยในการใช้งาน และยังมีความคุ้มค่าสบายกระเป๋า ชิ้นงานชิ้นนี้มีความสะดวกสบายมาก ปลอดภัยราคาถูกเหมาะแก่การนำไปปรับใช้ที่บ้าน